สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องแกสิพาไปก่นจิหล่อ พ่อบอกว่ามันมีขุยอยู่ว่าซั่น สิลองเบิ่งเนาะจ้า มันบ่แม่นยามมันเลยเดือน 5 แต่ว่าอันเพิ่นว่ามันมีขุย เดี๋ยวลองไปเบิ่งกันเนาะจ้า ว่าจะได้บ่ ลองดูนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เราจะเอามือแหย่
เราเอานิ้วแหย่ไม่ได้นะคะ
เผื่องูออกมา
คือมีขี้งัวบ่
แม่น ก็มีใบไม้อยู่ข้างในนะคะ
ถ้ามีใบไม้ก็แสดงว่ามีแล้วแหละ
คันนาเขาก็จะมุดแล้ว
<laughs> ขุดแล้วก็ถมใหม่เพิ่นคือเก่า
มันสิลึกหรือเปล่า จิหล่อแถวนี้น่ะ
จ้า สิเห็นอยู่ ด้ามเสียมตีหัวตากล้องซะเนาะ
นี่ไง
นี่ไง อันไหน
ตัวเล็กมาก
ไหนเอามาดูก่อน
เจอแล้วจ้า
โอ้ นั่นไง เห็นตูดมันแล้วเนี่ย เดี๋ยว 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 เอามันคือว่าโฟกัส โอ้ย มันติดใบไม้นี่ไง ไหนมาดู ไหน
หลานจิหล่อ
<laughs> เอาอยู่บ่นี่ หลานจิหล่อ
ปล่อยไหม
เฮาสิปล่อยมันเด้อจ้า มันตัวน้อย เฮาบ่เอา
มันตัวน้อยเกินค่ะ
ไปดูรูอื่นต่อจ้า
เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ไป
จ้า เขาเอิ้นขุยจิหล่อเด้อจ้า นี่สิ เอาขุดถากหน้ามันออกก่อน ค่ะ โอ้ นี่ก็เห็น เห็นบ่จ้ะหูมัน
เราต้องใช้นิ้วด้วยแต่อย่าใช้นิ้ว
<laughs> ย่ามันเป็นตัวน้อยๆคือกันเบิดอยู่ เพราะว่ามันคือจังมันหังกะใหญ่นี่ไง แต่เฮามากลนปีก่อนๆ หังกะอันตื้นๆนึงเนาะ บ่เลิก
แม่น
อย่ากลนแฮงเลย อย่ามันถืกมัน <laughs> ก้อยสองหูจ้ะ
เอาคือหลายหูแท้ เดี๋ยวนะคะ
เห็นตัวหรือยัง
ยัง
เห็น เหมือนเห็นขี้มันแล้วนะ
ลึก
นั่นไง
แมงซอน
ซอนก็เอา
เอาขุดจิหล่อได้แมงซอนสิ
เอา นี่ได้แล้ว ไหนมาดู อันนี้เพิ่นเอิ้นแมงจีซอนเนาะจ้ะ ได้ละ เอ๊ะ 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 โอ๊ย หมุนมือ <laughs> มันหมุนมือนี่ เอา ทำไมไม่โฟกัสล่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่เขาเรียกแมงซอนนะจ๊ะ มีอีกไหม
เดี๋ยวไม่กล้าเอามือจุก
คือสิบ่มีแล้วล่ะจ้ะ จ้า ใส่เบิ่งนั่นไง เห็นขามันไหม ขาหลุดเท่าล่ะ ไปไหน
ต้องเอาแหละเอ้ย
เออ ไม่ว่าสิ <laughs> นี่จ้า แมงจิหล่อ เอาใส่
เพราะว่ามันก็จะมีแบบนี้แหละ
กดหลุมนั่นต่อเลย มันก็สิมีแต่รุ่นนี้แหล้ว เพราะมันบ่แม่นยามมัน ได้หลายตัวกันนั้นได้ล่ะ มันทำกุนจิ้งดี <laughs>
ทำไมรูใหญ่อันนี้
เดี๋ยวมันก็
ต้องระวังนะ
มันดินล้วนเด้จ้ะนาง มันก็อันนั้น เฮ้ย มีหญ้าแล้ว เออ อยู่ทางนั้นแหละ อยู่ทางพุ่น อย่าแรงสิ เห็นไหม รูมันอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
นี่
เห็นตัวยัง เห็นระเบาะตัวมัน คือตันแล้ว ใส่
เดี๋ยว
มันออกแล้วบ่ มันแม่นฮูมันเห็นไหม มันออกแล้วบ่ หายไปแล้วรู
เอา นี่ไง
มันขึ้นไปแล้วเออว่ะ
เอา นี่ดิ
บ่มีแล้ว
เอา หายได้ไงอ่ะ
มันออก รูนี่บ่มีจ้า แล้วจ้า มันเลี้ยวยัง ที่แรกเอ้ยก็เห็นฮูมันอยู่ทางนั้น
แม่น
โอ้ย ไม่ใช่สับมันแล้วเหรอ
ไม่
นี่จ้า เอามือทำแบบนี้ให้หน่อย เออ แบมือ เดี๋ยว เอาจับก่อน กล้องมันไม่โฟกัส จิหล่อเด้อ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูป นี่ละจ้า จ้า หามันเต้นเข้าไป เอามือจุกด้วย บ่เป็นหยัง เห็น เพราะว่ามันเต้นออกมาเทื่อนึงแล้ว ตัวใหญ่นะ
โอ้ย
กัดมือ
นี่
นี่ไง อุ้ย อุ้ย ไป ไป ไปแล้ว นี่ไง
เออ ตัวใหญ่
จิหล่อ
มันมี
เอาใส่ข้อง ใส่ข้อง เปิด ต่อจ้า เจอแล้ว เจอแล้ว ดีนะมันบ่ออกไปก่อนหันไหม ไม้อันนั้นเด้ ไม้อันตัวอันอีนางอันนั้น เอาตาย เตียงน้อย เรื่องเธอ ได้อีกตัวแล้วจ้า ยามนี้มันก็สิตัวส่ำนี้แหละจ้า ได้อีกแล้วจ้า เห็นตูดมันแล้ว โอ้ ขี้แตกแล้วเนาะ <laughs> ดึงขา หยิบ
โอ้ย ขี้แตกแล้ว นี่ เห็นไหม ขี้แตกค่อยยอมออกมา
โอ้ ไปแล้ว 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 เฮ้ย จ้า ได้อีกแล้ว ติดหญ้า เฮาอย่าเอามือจกเด้อจ้า เราต้องเอาอะไรเขี่ยดูเห็นให้แน่ชัดก่อนนะจ๊ะ ว่าเป็นจิหล่อนะจ๊ะ เหมือนเจอแล้วจ้า เห็นไหม วิถีชีวิตบ้านๆ คนจิหล่อ บ่จ้ะ บ่ โอ้ย คือเลิกแท้เนาะ ได้แล้วจ้า นี่โคกหนองนาของตาเด้อจ้า มันปลูกหลายอย่าง มีคอกควาย ควายอยู่ไกลๆ พู้นจ้ะ ควาย แล้วก็ก้นร่องน้ำนะจ้ะ จ้ะ อันนี้เข้าไปทางหมู่บ้านที่เฮาย่างมาจ้ะ น้องสาวก้นจิหล่ออยู่พู้นไกลๆ อยู่ บ้านน้องแคทอยู่พู้น พู้นขาวๆ จ้ะ อันนั้นก็คอกงัว คอกงัวพี่สาวนะจ๊ะ นี่ก็จะติดถนน น้องแคทเฮ็ดร้านอยู่หั่นจ้ะ ติดถนนหลัก จ้า นี่เรื่อง จ้า เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งกันอยู่เฮือนเนาะจ้า ว่าเฮาได้จักโต เฮาได้เนาะจ้า เดี๋ยวให้ตาไปป่น
ใส่ละผ้ามึงนะ
จ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า จิหล่อ จิโป่ม